เสียงเครื่องปรับอากาศในธนาคารดังหึ่งๆอยู่ข้างหูแต่อรทัยกลับรู้สึกเหมือนโลก ทั้งใบเงียบสงัดลงในบัดดลคำพูดของพนักงาน สาวตรงหน้ายังคงก้องอยู่ในหัวราวกับเสียง สะท้อนในทั้งลึกมันทั้งชัดเจนและเย็น เยียบจนแทบจะแช่แข็งเลือดในกายของเธอต้อง ขออภัยด้วยนะคะคุณอรทัยโฉนดที่ดินผืนนี้ ถูกนำไปจำนองไว้กับทางเราแล้วข้าอรทัย กระพริบตาช้าๆพยายามประมวลผลคำพูดนั้น ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือนมือที่วางอยู่บน เคาน์เตอร์เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งหัวใจ ของเธอเต้นรัวเหมือนกลองศึกแต่เรี่ยวแรง กลับหดหายไปจนแทบจะทรงตัวไม่อยู่นี่มัน เรื่องอะไรกันโฉนดที่ดินผืนนี้เป็นบ้าน ที่พ่อกับแม่ยกให้เธอเป็นของขวัญในวัน แต่งงานเป็นสินทรัพย์เพียงชิ้นเดียวที่มี ค่าที่สุดในชีวิตของเธอและครอบครัวจำนอง รอค่าแต่ดิฉันไม่เคยเสียงของเธอแผลเบาจน แทบไม่ได้ยินพนักงานสาวพยักหน้าอย่างเห็นใจก่อนจะเลื่อนเอกสารสำเนาฉบับหนึ่งมาให้ เธอดูนี่คือเอกสารการทำสัญญาค่ามีลายเซ็น ของคุณธีรพัฒน์สามีของคุณเป็นผู้ดำเนินการ ข้าปลายนิ้วสันเท้าของอรทยะชี้ไปยังลายเซ็น ที่คุ้นเคยใช่มันคือลายมือของธีรพัฒน์ชาย คนที่เธอใช้ชีวิตร่วมด้วยมาเกือบสิบปี พ่อของแก้วตาลูกสาววัยแปดขวบของเธอเขา ทรยศอย่างเลือดเย็นที่สุดทำเรื่องใหญ่ หลวงขนาดนี้โดยไม่เคยเอ่ยปากบอกเธอแม้แต่ คำ ตลอดทางกลับบ้านอรทัยขับรถไปเหมือนคนไร้ วิญญาณภาพเหตุการณ์ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ ผ่านมาฉายซ้ำไปซ้ำมาในหัวความหงุดหงิด ง่ายของธีรพัฒน์คำพูดตัดรอนเวลาเธอถามไถ่ เรื่องงานท่าทีเหนื่อยหนทุกครั้งที่กลับ ถึงบ้านและที่สำคัญคือเมื่อสามวันก่อนตอน ที่เขาเดินมาขอยืมเงินเก็บก้อนสุดท้าย จำนวน หกหมื่น บาทโดยอ้างว่าต้องรีบจ่าย ค่าวัสดุก่อสร้างให้ลูกค้าที่สายงานอย่าง เร่งด่วนตอนนั้นเธอไม่ได้สงสัยอะไรเลยแม้แต่น้อยด้วยความไว้ใจที่สั่งสมมาตลอดระยะ เวลาเกือบสิบปีเธอโอนเงินให้เขาทันทีโดย ไม่ลังเลเธอเชื่อเสมอว่าสามีของเธอคือเสา หลักคือคนที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวแต่ เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่าความไว้ใจของเธอจะ กลายเป็นอาวุธที่เขานำมาทิ่มแทงเธอจาก ด้านหลังอย่างแสนสาหัสเมื่อกลับมาถึงบ้าน ธีรพัฒน์กำลังนั่งดูโทรทัศน์บนโซฟาอย่าง สบายอารมณ์ เขายังไม่รู้ว่าพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัว ขึ้นอย่างเงียบเชียบบอลทอยวางกระเป๋าลง พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่นพี่พัฒน์ขวัน นี้ฉันไปธนาคารมาเขาละสายตาจากจอโทรทัศน์ หันมามองเธออย่างขอไปทีไปทำไมมีอะไรหรือ เปล่าพนักงานนานบอกว่าบ้านของเราถูกจำนอง ไปแล้วแววตาของธีรพัฒน์เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่เพียงชั่วครู่เดียวเขาก็กลับมาตีหน้า ตายเหมือนเดิมอ๋อเรื่องนั้นเองพี่ลืมบอก ไปลืมบอกรอเขาออนไทยแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เรื่องใหญ่ขนาดนี้พี่บอกว่าพี่ลืมบอกฉัน รอครับพี่เอาเงินไปทำอะไรทำไมไม่เคยปรึกษา กันบ้างเลยธีรพัฒน์ลุกขึ้นยืนสีหน้าเริ่ม ฉายแววรำคาญอย่างชัดเจนเออก็เอาไปจำนอง แล้วจะทำไมล่ะเธอจะโวยวายให้มันได้อะไร ขึ้นมาในเวลาที่พี่ลำบากเธอเคยช่วยอะไร ได้บ้างไหมยนอกจากถามจู้จี้ไปวันๆคำพูดของ เขาเหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงบนบาดแผลสดๆออนไทยยืนนิ่งตัวแข็งทื่อน้ำตาคลอหนุ่ยแต่ เธอกลั้นมันไว้สุดกำลังเธอจ้องมองใบหน้า ของผู้ชายที่เคยบอกว่าจะปกป้องดูแลเธอไป ตลอดชีวิตวันนี้เขาช่างดูแปลกหน้าและน่า รังเกียจเหลือเกินฉันแค่อยากรู้ว่าพี่หอง เงินไปทำอะไรธีรพัฒน์ไม่ตอบเขาคว้ากุญแจรถ บนโต๊ะแล้วเดินสวนเธอออกไปทิ้งท้ายไว้ เพียงประโยคเดียวที่ทำลายความหวังสุดท้าย ของเธอจนหมดสิ้น มันเป็นเรื่องของพี่เธอไม่ต้องมายุ่งคืน นั้นอรไทยนอนไม่หลับเธอนอนนิ่งอยู่บน เตียงข้างๆสามีที่หลับสนิทเพราะความเมา ไม้กลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่วห้องแต่สิ่งที่ ทำให้เธอเจ็บปวดยิ่งกว่าคือความเงียบที่ น่ากลัวระหว่างคนสองคนทันใดนั้นเองหน้าจอ โทรศัพท์มือถือของธีรพัฒน์ที่วางอยู่บน โต๊ะข้างเตียงก็สว่างวาบขึ้นพร้อมกับข้อความแจ้งเตือนที่ปรากฏเด่นราปกติแล้ว อรไทยไม่ใช่คนที่จะไปยุ่งกับของใช้ส่วน ตัวของสามีแต่ในวินาทีนั้นเหมือนมีบาง อย่างดลใจให้เธอยื่นมือที่สั่นเทาออกไป หยิบมันขึ้นมาหัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น เมื่อเห็นชื่อผู้ส่งพิมพ์ชนกระนิ้วของเธอ เลื่อนไปปลดล็อกหน้าจออย่างเชื่องช้าและ สิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้โลกทั้งใบของเธอพัง ทลายลงในพริบตาข้อความสนทนาที่เต็มไปด้วย ถ้อยคำหวานซึ่งที่เธอไม่เคยได้รับมานาน แล้วธีรพัฒน์เรียกผู้หญิงคนนั้นว่าที่รัก และมีรักของพี่ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ออด อ้อนเรียกเขาว่าพี่พัดขาอย่างสนิทสนม อรไทยเลื่อนอ่านข้อความย้อนหลังไปเรื่อยๆมือของเธอสั่นเทิมจนแทบจะถือโทรศัพท์ไว้ ไม่อยู่เธอเห็นข้อความที่พิมพชนกระส่งรูป ของใช้แบรนด์เนมมาให้เขาดูเห็นข้อความที่ ธีรพัฒน์โอนเงินให้ครั้งละหลายหมื่นบาทและ ที่เลวร้ายที่สุดคือข้อความที่ทำให้เธอ เข้าใจทุกอย่างทุกแผนการที่พวกเขาวางไว้ร่วมกันด้วยเงิน ที่ได้จากบ้านของเธอเธอรวบรวมฝ่ายภาพทั้งหมดอย่างเป็นระบบราวกับการทำงานบัญชีที่ เธอคุ้นเคยแล้วส่งมันเข้าอีเมลของตัวเอง ก่อนจะลบรอยการใช้งานทั้งหมดออกจาก โทรศัพท์ของเขาอย่างแนบเนียนแล้วนำมัน กลับไปไว้ที่เดิมอรไทยเดินออกมาจากห้อง นอนราวฮับเงาไร้ตัวตนเธอทรุดตัวลงนั่งบน โซฟาในความมืดมิดของห้องนั่งเล่นความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังมันยังคงรุนแรงแต่ตอน นี้มันไม่ได้ทำให้เธออ่อนแออีกต่อไปตรง กันข้ามมันกลับปลุกสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ที่หลับไหลมานานให้ตื่นขึ้นเธอกดเบอร์ โทรศัพท์หาใครคนหนึ่งที่เธอไว้ใจที่สุด ฮัลโหลวันวันสาเสียงของเธอแหบพร่าเล็กน้อย ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับมา ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง อรทัยหรอนี่มันจะสองนาฬิกาแล้วนะมีเรื่อง อะไรหรือเปล่ารณสาคือเพื่อนสนิทของเธอ ตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยตอนนี้เธอเป็นทนาย ความหญิงที่เฉียบแหลมและประสบความสำเร็จ คนหนึ่งอรทัยสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเล่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยน้ำเสียง ราบเรียบจนน่าใจหายตั้งแต่เรื่องโฉนดที่ดินไปจนถึงข้อความในโทรศัพท์วรรษาฟัง อย่างเงียบๆไม่มีการอุทานด้วยความตกใจไม่มีคำปลอบใจที่ไร้ประโยชน์เมื่ออรทยาเล่าจบ ปลายสายมีเพียงเสียงถอนหายใจเบาๆก่อนจะ เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและจริง จังอรทัยฟังฉันนะสิ่งแรกที่เธอต้องทำตอน นี้คือนิ่งห้ามโวยวายห้ามทะเลาะห้ามแสดง ให้เขารู้เด็ดขาดว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมด แล้วทำไมล่ะสาฉันเพราะตอนนี้เธอเป็นฝ่าย เสียเปรียบวรรณสาผู้แทรกขึ้นมาทันทีบ้าน ถูกจำนองไปแล้วถ้าเธอโวยวายตอนนี้เขาอาจ จะหาทางโยนความผิดให้เธอทำให้เธอดูเป็น เมียหลวงขี้หึงถึงไร้เหตุผลแล้วเขาก็จะ ชิ่งหนีไปพร้อมกับเงินก้อนนั้นปล่อยให้ เธอรับผิดชอบหนี้สินคนเดียวเธอต้องการแบบ นั้นหรอคำพูดของเพื่อนเหมือนน้ำเย็นที่ สาดเข้ามาทำให้สติของอรทัยกลับมาครบถ้วน แล้วฉันควรทำยังไงทำตัวเหมือนเดิมเป็น อรทัยคนเดิมที่เขาคิดว่าโง่และตามไม่ทัน นั่นแหละในระหว่างนี้เก็บหลักฐานทุกอย่าง ที่ขวางหน้าให้ได้มากที่สุดบิลค่าใช้จ่าย บทสนทนาหรืออะไรก็ได้ที่พิสูจน์ได้ว่าเขา เอาเงินของครอบครัวไปปรนเปรอผู้หญิงคน อื่นเรากำลังจะเล่นเกมยาวอรทัยเกมนี้ใคร ใจเย็นกว่าคนนั้นชนะจำไว้อรทัยวางสายจาก เพื่อนสนิทแสงแรกของวันเริ่มจับขอบฟ้าเธอ ลุกขึ้นเดินเข้าครัวทำอาหารเช้าเหมือนทุก วันกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยไปทั่วบ้านเมื่อ ธีรพัฒน์ตื่นลงมาในสภาพอิดโรยจากอาการเมา ค้างเขาก็เห็นภรรยานั่งรออยู่ที่ตัวอาหาร ด้วยใบหน้าเรียบเฉยเธอบอกเขาเหมือนไม่มี อะไรเกิดขึ้นธีรพัฒน์มองเธออย่างแปลกใจ เล็กน้อยเขาคาดว่าเช้านี้จะต้องเจอกับ พายุอารมณ์หรือน้ำตาฟูมฟายแต่ความเงียบ ของเธอกลับทำให้เขารู้สึกโล่งออกมากกว่า เขาตีความไปว่าเธอคงทำใจได้แล้วและเลือก ที่จะไม่รื้อฟื้นเธออย่างนี้อีกครั้งอึม ขอบใจนะเมื่อคืนพี่ขอโทษที่พูดจาไม่ดีเขา พูดอย่างเสียดายอรทัยเพียงแค่พยักหน้ารับ เบาๆไม่ได้พูดอะไรต่อเธอรู้ดีว่าคำขอโทษ ของเขาไม่ได้มาจากความรู้สึกผิดแต่มาจาก ความโล่งงอกที่คิดว่าตัวเองรอดพ้นจากปัญหา ไปได้อีกครั้งหนึ่งวันนั้นทั้งวันอรทัยทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่เธอจัดเข้าของใน ห้องนอนใหม่และในขณะที่ธีรพัฒน์ไม่อยู่เธอ ได้นำเครื่องอัดเสียงดิจิตอลขนาดเล็กที่ เคยซื้อมาให้ลูกสาวชายซ้อมอ่านหนังสือไป วางซ่อนไว้ใต้เตียงนอนอย่างแนบเนียนแล้วแล้ว โอกาสก็มาถึงในคืนนั้นเองธีรพัฒน์กลับบ้าน มาในสภาพเมาแอยิ่งกว่าคืนก่อนเขาทิ้งตัว ลงบนเตียงแล้วกดโทรศัพท์หาใครบางคนทันที อรทัยแรงทำเป็นหลับอยู่ในห้องแต่งตัวที่ อยู่ติดกันแต่หูผู้หญิงตัวจริงที่พี่พัฒน์ รักพิมพจนกเชิดหน้าขึ้นอย่างท้าทายฉันมา ที่นี่เพื่อจะคุยกับคุณให้รู้เรื่องแทน ที่จะแสดงอาการตกใจหรือโกรธเกรี้ยวระไทย กลับมีปฏิกิริยาที่อีกฝ่ายคาดไม่ถึงเธอ ยิ้มออกมาบางๆรอยยิ้มที่ไม่แสดงความรู้สึกใดๆถ้าจะมาคุยก็เชิญข้างในก่อนสิคะยืน คุยกันตรงนี้แดดมันร้อนพิมพ์ชนกระงักไป เล็กน้อยกับท่าทีที่ดูเยือกเย็นเกินคาด ของอรทยะแต่เธอก็เดินตามเข้าไปในบ้านด้วย ท่าทางยิ่งพยองเสียงรองเท้าส้นสูงของเธอ ดังกระทบพื้นกระเบื้องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ราวกับเสียงนาฬิกาที่กำลังนับถอยหลังสู่ การเผชิญหน้าเธอทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาใน ห้องนั่งเล่นราวกับเป็นเจ้าของบ้านกวาด สายตามองไปรอบๆอย่างดูถูกบ้านก็ธรรมดานี่ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยนึกว่าเป็น คฤหาสน์ซะอีกอรทยะเดินไปรินน้ำเย็นใส่แก้ว แล้วนำมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าแขกผู้ไม่รับ เชิญเชิญดื่มน้ำก่อนค่ะแล้วคุณมีอะไรจะ พูดกับฉันก็ว่ามาได้เลยพิมพจนกไม่ยอมเสีย เวลาอ้อมค้อมฉันกับพี่พัฒน์รักกันมากค่ะคุณ เป็นได้แค่ภรรยาในนามอย่าพยายามยื้อเขา ไว้อีกเลยมันน่าสมเพชที่เขาเบื่อคุณมานาน แล้วอยู่กับคุณก็เหมือนอยู่กับซากศพที่ ไม่มีชีวิตชีวาไรกำมือที่วางอยู่บนตัก แน่นขึ้นเล็กน้อยแต่สีหน้าและน้ำเสียงของ เธอยังคงราบเรียบพูดต่อสิคะพิมพชนกยิ้ม ย้อเมื่อเห็นว่าคำพูดของตนดูเหมือนจะทำ อะไรอีกฝ่ายไม่ได้เธอจึงตัดสินใจทิ้งไพ่ ใบสุดท้ายที่คิดว่าคือไพ่ตายฉันท้องค่ะ คราวนี้อรไทยนิ่งไปจริงๆเธอเงยหน้าขึ้นสบ ตากับผู้หญิงตรงหน้าอย่างเต็มตาราวกับจะ ค้นหาความจริงจากแววตาที่เต็มไปด้วยความ โอหัง คุณพูดว่าอะไรนะฉันบอกว่าฉันท้องท้องกับ พี่พัดได้สองเดือนแล้วพิมพชนกพูดเสียงดัง ขึ้นเอามือลูบท้องที่ยังแบนราบของตัวเอง เบาๆฉันมาที่นี่เพื่อให้คุณยอมเซ็นใบหย่า ซะดีๆเรื่องจะได้จบเร็วๆพี่พัดจะได้มาดู และฉันกับลูกได้อย่างสบายใจทันใดนั้นเอง อรทยะก็หัวเราะออกมาเป็นเสียงหัวเราะที่ เบาแต่ก้องกังวานไปทั่วห้องนั่งเล่นที่ เงียบสงบเสียงหัวเราะที่ทำให้พิมพชนกถึง กับรู้สึกเย็นว่าไปทั้งตัวมันไม่ใช่เสียง หัวเราะแห่งความสุขหรือความบ้าคลั่งแต่ มันคือเสียงหัวเราะของคนที่ได้ฟังเรื่อง ตลกที่ฝืดเฟือและน่าสมเพชที่สุดในโลกเธอ คิดว่าเธอเป็นใครอรไทยถามกลับด้วยน้ำ เสียงที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงมันทั้งเย็น ชาและคมกริบถึงได้กล้าบุกมาถึงบ้านคนอื่น แล้วสั่งให้เจ้าของบ้านหย่ากับสามีตัวเอง พิมพ์ชนกหน้าเสียไปเล็กน้อยเธอตกโต๊ะ เสียงดังปั้งเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืน มาฉันเป็นคนที่พี่พัดรักไงอย่าคิดว่าการ เป็นเมียหลวงตามกฎหมายแล้วจะมีสิทธิ์มาดู ถูกคนอื่นนะฉันสาวกว่าคุณสวยกว่าคุณและ ที่สำคัญฉันกำลังจะมีลูกให้เขาคุณมีอะไร มาสู้กับฉันบ้างอรไทยลุกขึ้นยืนช้าๆก้าว เข้าไปหยุดอยู่ตรงหน้าของพิมพ์ชนกแววตา ของเธอในตอนนี้ไม่มีความอดทนอดกลั้นเหลือ อยู่อีกต่อไปแล้วมันเต็มไปด้วยอำนาจบาง อย่างที่ทำให้อีกฝ่ายต้องเผลอกลืนน้ำลาย ลงคออย่างยากลำบากเธอกำลังจะมีลูกก็อาจจะ จริงอรไทยพูดเน้นทีและคำชัดๆแต่แน่ใจหรอ ว่าเด็กในท้องน่าเป็นลูกของธีรพัฒน์จริงๆคำถามของอรทยะเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลาง ใจของพิมพ์ชนกอย่างจังหญิงสาวที่เมื่อ ครู่นี้ยังเชิดหน้าท้าทายตอนนี้กลับเบิก ตากว้างอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงสีหน้า ของเธอซีดเผือดราวกับกระดาษขาวเธอเธอหมายความว่ายังไงอรไทยไม่ตอบคำถามแต่กลับเดิน ไปหยิบแท็บเล็ตที่วางอยู่บนชั้นวาง หนังสือใกล้ๆนิ้วเรียวของเธอเลื่อนไป บนหน้าจอ สองถึงสาม ครั้งพร้อมกับภาพถ่ายที่ ปรากฏเด่นราบนจอฉันแค่สงสัยหน้าอรไทยพูด ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่แฝงด้วยความเย็น เยียบเพราะฉันมีหลักฐานว่านอกจากสามีของ ฉันแล้วเธอยังไปมาหาสู่กับผู้ชายอีกคน อยู่เสียกำพลเจ้าของธุรกิจนำเข้าที่ ชลบุรีคุ้นๆไหมภาพบนแท็บเล็ตคือรูปถ่าย ที่ชัดเจนของพิมพ์ชนกกำลังควงแขนเดินออก มาจากโรงแรมหรูแห่งหนึ่งกับชายวัยกลางคนรูป ร่างท้วมตามมาด้วยภาพที่ทั้งสองกำลัง ดินเนอร์กันอย่างสนิทสนมในร้านอาหารริม ทะเลและภาพสุดท้ายคือสลิปการโอนเงินจำนวน หลายแสนบาทจากบัญชีของเสี่ยกำพลเข้าบัญชี ของพิมพ์ชนกับพิมพ์ชนกตัวสั่นเทิมราวกับลูก นกโดนน้ำฝนเธอพูดอะไรไม่ออกได้แต่ส่ายหน้า ไปมาอย่างสิ้นหวังไม่จริงไม่ใช่เธอไปเอา รูปพวกนี้มาจากไหนโลกมันแคบกว่าที่เธอคิด ณพิมพ์ชนกรไทยวางแท็บเล็ตลงบนโต๊ะเสียง ดังเธอคิดว่าเธอฉลาดพอที่จะปั่นหูผู้ชาย สองคนพร้อมกันได้แต่เธอโง่เกินไปที่จะรู้ ว่าผู้ชายทุกคนไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว อรไทยก้าวเข้าไปประชิดตัวพิมพ์ชนกอีก ครั้งหนึ่งแววตาของเธอในตอนนี้ลุกโชนด้วย ไฟแห่งความโกรธที่ถูกเก็บกดมานานเธอมาที่ นี่เพื่อเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของฉันเรียก ฉันว่าซากศพแต่คนที่น่าสมเพชที่สุดในห้อง นี้คือเธอต่างหากผู้หญิงที่ต้องใช้ร่าง กายและคำโกหกเพื่อแลกกับเศษเงินของผู้ชาย ชายเพี้ยเสียงฝ่ามือของอรทยะกระทบเข้ากับ ใบหน้าของพิมพ์ชนกอย่างเต็มแรงเสียงนั้น ไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าผู้หญิงท่า ทางเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้คนนี้จะกลาย เป็นนางพญาที่น่าเกรงขามได้ถึงเพียงนี้ใบ หน้าที่เคยซีดเผือดของเธอตอนนี้กลับกลาย เป็นแดงก่ำด้วยความอับอายและโกรธแค้นแล้ว เราจะได้เห็นดีกันคอยดูเถอะว่าพี่พัดจะ เลือกใครเธอลุกขึ้นตะโกนใส่หน้าอรทัยเป็น ครั้งสุดท้ายก่อนจะรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน ไปอย่างไม่คิดชีวิตอรทัยมองตามร่างของ พิมพ์ชนกที่วิ่งสะดุดรองเท้าส้นสูงของตัว เองจนเกือบล้มหายลับไปตรงหัวมุมถนนเธอยก มุมปากขึ้นเป็นรอยยิ้มหยันเขาไม่ได้เลือก ใครทั้งนั้นแหละเพราะฉันยังไม่อนุญาตเธอ ปิดประตูบ้านลงช้าๆความเหนื่อยล้าถาโถม เข้ามาทันทีที่การเผชิญหน้าจบลงเธอทรุด ตัวลงพิงบานประตูอย่างหมดแรงสงครามยกแรก เพิ่งจะผ่านผลไปและเธอก็เป็นฝ่ายชนะแต่ นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเธอ รู้ดีว่าหลังจากนี้ธีรพัฒน์ต้องลงมือทำ อะไรบางอย่างแน่นอนคืนนั้นเมื่อธีรพัฒน์ กลับมาถึงบ้านเขาเห็นได้ชัดว่ามีท่าที ร้อนรนผิดปกติเขาคงได้รับฟังเรื่องราวที่ ถูกปรุงแต่งจากพิมพ์ชนกมาเรียบร้อยแล้ว เขาไม่พูดอะไรกับอรทัยแม้แต่คำเดียวแต่ สายตาที่เขาหลอกมองมาเป็นระยะระยะนั้นเต็ม ไปด้วยความสับสนความโกรธและความหวาดระแวง อรทัยยังคงทำตัวเป็นปกติเธอจัดเตรียม อาหารเย็นไว้บนโต๊ะอย่างสวยงามแก้วตานั่ง อยู่ตรงกลางเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้ฟัง อย่างเจ้แจ้ว มีเพียงพ่อกับแม่เท่านั้นที่รู้ว่าภายใต้ บรรยากาศที่ดูเหมือนจะอบอุ่นนี้มีพายุ ร้ายที่กำลังรอวันพัดกระหน่ำอยู่อรทัยตัก ข้าวเข้าปากอย่างเชื่องช้าในใจของเธอไม่ ได้มีความรักหลงเหลืออยู่อีกแล้วมันมีแต่ การรอคอยรอคอยจุดจบที่อาจจะเจ็บปวดแต่ สะสมกับทุกสิ่งที่เธอต้องเผชิญมาเธอจะไม่ ยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอีกต่อไปแล้วเธอจะ เปลี่ยนจากผู้ถูกล่าให้กลายเป็นผู้ล่า เสียเองหลังจากพายุลูกย่อมย่อมที่พิมพ์ชนก ทิ้งไว้ผ่านพ้นไปความเงียบที่น่าอึดอัดก็ เข้าปกคลุมบ้านของอรทัยอีกครั้งธีรพัฒน์ ไม่เอ่ยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแม้แต่คำ เดียวเขาทำเหมือนว่าเหตุการณ์ในวันนั้น ไม่เคยมีอยู่จริงแต่ความตึงเครียดที่ลอย อยู่ในอากาศนั้นหนาแน่นจนแทบจะใช้มีดตัด ได้ออนไทยเองก็ไม่ได้คาดหวังคำอธิบายใดๆจากเขาอีกต่อไปแล้วเพราะทุกอย่างมันชัดเจนเกินกว่าจะหาคำใดมาแก้ตัวเธอใช้เวลา นั้นในการเตรียมตัวขั้นสุดท้ายเธอรวบรวม หลักฐานทั้งหมดที่มีไม่ว่าจะเป็นไฟล์เสียง ภาพถ่ายบทสนทนาหรือใบแจ้งหนี้ต่างๆจัด เรียงมันอย่างเป็นระบบส่งให้วันสาตรวจสอบ ความสมบูรณ์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะตรวจ ปากกาเซ็นชื่อลงในใบแต่งตั้งทนายและ เอกสารฟ้องหย่าอย่างเด็ดเดี่ยวลายเซ็น นั้นไม่ได้เป็นเพียงหมึกบนแผ่นกระดาษแต่ มันคือการประกาศอิสรภาพคือการขีดอีเส้นจบ ความสัมพันธ์เกือบสิบปีที่เต็มไปด้วยการ หลอกลวงและความเจ็บปวดวันนัดไกล่เกลี่ย ครั้งแรกที่ศาลมาถึงเร็วกว่าที่คิดอรทยะ เลือกสวมชุดผ้าไหมสีน้ำเงินเข้มที่ดู สุภาพแต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็งเธอรวบผม ขึ้นอย่างเรียบร้อยแต่งหน้าเพียงบางเบา เพื่อไม่ให้ดูซีดเสียวจนเกินไปวันนี้เธอ ไม่ได้มาที่นี่เพื่อร้องไห้ฟูมฟายหรือ อ้อนวอนขอความเห็นใจเธอมาในฐานะโจทก์ผู้ ที่ต้องการทวงคืนควมยุติธรรมและศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมาวันสายืนอยู่ข้างๆเธอสายตาของเพื่อนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความเชื่อมั่นที่ส่งมาถึงอรทัยทำให้ เธอรู้สึกอุ่นใจขึ้นมากธีรพัฒน์นั่งอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของห้องพิจารณาคดีเขาแต่งกาย ด้วยชุดสูทที่ดูดีแต่ใบหน้ากลับดูอิดโรย และสูบซีดอย่างเห็นได้ชัดแววตาของเขาเต็ม ไปด้วยความสับสนและกังวลเขาไม่กล้าสบตา อรทัยตรงๆทำได้เพียงก้มหน้ามองพื้นราวกับ คนทำความผิดที่รอวันพิพากษาผู้พิพากษา ซึ่งเป็นสุภาพสตรีวัยกลางคนเริ่มต้น กระบวนการไกล่เกลี่ยด้วยน้ำเสียงที่ราบ เรียบแต่ตรงอำนาจคุณอรทัยจากคำฟ้องที่ ยื่นมาคุณต้องการฟ้องหย่าสามีโดยอ้างเหตุผลว่าสามีคุณมีชู้และนำสินสมรสไปใช้โดย พลการใช่หรือไม่อรทัยสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำใช่ค่ะท่านแล้ว ทางฝ่ายคุณธีรพัฒน์ล่ะครับมีอะไรจะชี้แจง ไหมผู้พิพากษาหันไปทางอีกฝั่งทนายความของ ธีรพัฒน์ซึ่งเป็นชายท่าทางสุขุมลุกขึ้น ยืนเรียนท่านผู้พิพากษาที่เคารพลูกความ ของผมยืนยันว่าไม่ได้นอกใจภรรยาตามที่ถูก กล่าวหาเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความ เข้าใจผิดและลูกความของผมไม่มีความ ประสงค์จะอย่าขาดจากภรรยาเนื่องจากยัง ต้องการรักษาครอบครัวไว้เพื่ออนาคตของ บุตรสาวครับอรทัยแทบจะหลุดหัวเราะออกมา กับคำแก้ตัวที่น่ารังเกียจนั้นเธอมองหน้า ธีรพันธ์ด้วยสายตาที่เย็นชาชายคนนี้ยังคง เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมเสมอต้นเสมอปลาย ฝ่ายโจทก์มีหลักฐานอะไรมายืนยันคำกล่าวหา ของตนเองหรือไม่ผู้พิพากษาถามต่อวันศาล ลุกขึ้นยืนแทนมีค่าท่านเธอกำลังจะยื่น แฟ้มเอกสารหลักฐานให้อยู่แล้วแต่ทันใด นั้นเองประตูห้องพิจารณาคดีก็ถูกเปิดออก อย่างแรงพร้อมกับการปรากฏตัวของบุคคลที่ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาที่นี่พิมพจน์นกเดิน เข้ามาในห้องด้วยท่าทางที่แตกต่างจาก ครั้งก่อนโดยสิ้นเชิงเธอไม่ได้สวมชุดเดรส รัดรูปหรือแต่งหน้าจัดจ้านอีกต่อไปวันนี้ เธออยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆกับ กระโปรงยาวคลุมเขาสีดำใบหน้าของเธอซีด เสียวดวงตาบวมช้ำเหมือนผ่านการร้องไห้มา ยังหนักแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนในห้องต้อง ตกตะลึงไม่ใช่การแต่งกายของเธอแต่เป็น ท้องของเธอที่นูนเด่นออกมาอย่างชัดเจนภาย ใต้เสื้อเชิ้ตตัวนั้นเธอท้องจริงๆไม่ใช่คำ โกหกธีรพัฒน์เบิกตากว้างด้วยความตกใจและ สับสนพิมพ์เธอมาที่นี่ทำไมพิมพจน์นกไม่สนใจ คำถามของเขาเธอเดินตรงไปที่บัลลังก์ของ ผู้พิพากษากลมศีรษะลงเล็กน้อยแล้วเอ่ย ขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่ชัดเจน ดิฉันพิมพชนกขออนุญาตมาที่ศาลในวันนี้ใน ฐานะพยานค่าทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน อรทัยมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่หลาก หลายเธอควรจะโกรธเกลียดผู้หญิงคนนี้แต่ใน ขณะเดียวกันก็อดรู้สึกสงสารไม่ได้หวั่นสา ก็มีสีหน้าประหลาดใจไม่แพ้กันเธอขยับเข้า มาใกล้อรทัยแล้วกระซิบเบาๆเกมกำลังจะ เปลี่ยนทิศแล้วนะอรทัยผู้พิพากษามองพิมพ์ ชนกอย่างพิจารณาคุณต้องการมาเป็นพยานใน เรื่องอะไรดิฉันต้องการมายืนยันว่าดิฉัน กับคุณธีรพัฒน์มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว กันจริงตามที่ภรรยาของเขากล่าวค่ะคำ สารภาพของเธอทำให้ทนายฝ่ายธีรพัฒน์ถึงกับ หน้าถอดสีส่วนธีรพัฒน์เองก็อ้าปากค้างพูด อะไรไม่ออกพิมพ์ชนกสูดหายใจเข้าลึกๆราว กับจะรวมรวมความกล้าทั้งวัดที่มีและดิฉันมี หลักฐานทุกอย่างที่จะพิสูจน์คำพูดของตัว เองค่ะเธอยื่นแฟ้มเอกสารที่เธอเตรียมมา ให้เจ้าหน้าที่ศาลทุกสายตาในห้องจับจ้อง ไปที่แฟ้มเอกสารนั้นราวกับต้องมนต์สะกดไม่มีใครรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรแต่ทุกคนรู้ ดีว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นกำลังจะเปลี่ยน ชะตารมของทุกคนในห้องพิจารณาคดีแห่งนี้ ไปตลอดการแฟ้มเอกสารที่พิมพ์ชนกยื่นต่อ ศาลนั้นไม่ได้หนามากนักแต่เนื้อหาข้างใน กลับอัดแน่นไปด้วยข้อมูลที่เปรียบเสมือน ระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายทุกคำแก้ตัวของ ธีรพัฒน์ให้พังพินาศลงในพริบตาเมื่อผู้ พิพากษาเปิดแฟ้มออกดูสีหน้าของท่านก็ เปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมอง พิมพชนกด้วยสายตาที่จริงจังยิ่งขึ้นใน เอกสารนี้คุณได้แนบสำเนาการสนทนาทาง แอปพลิเคชันไลน์ระหว่างคุณกับคุณ ธีรพัฒน์สลิปการโอนเงินจำนวนมากและแผนการ ซื้อที่ดินที่ย่านชานเมืองทั้งหมดนี้เป็น ความจริงใช่หรือไม่พิมพ์ชนกพยักหน้าช้าๆน้ำตาเริ่มคลอหน่วยใช่ค่ะท่านเธอกล่าว ด้วยเสียงสั่นเครือทั้งหมดเป็นความจริง คุณธีรพัฒน์บอกดิฉันว่าเขากำลังจะหย่ากับ ภรรยาและจะนำเงินที่ได้จากการขายบ้านมา ซื้อที่ดินเพื่อสร้างอนาคตกับดิฉันและลูก ในท้องค่ะคำพูดของเธอเหมือนสายฟ้าฟาดลง กลางห้องพิจารณาคดีอรทัยนั่งนิ่งตัวแข็ง ทื่อนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่เธอเองก็ไม่เคย รู้มาก่อนแผนการซื้อที่ดินหมายความว่าการ กระทำของธีรพัฒน์มันเลวร้ายและมีการวางแผน มาเป็นอย่างดีเกินกว่าที่เธอเคยจินตนาการ ไว้เสียอีกธีรพัฒน์ลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ ชี้หน้าพิมพ์ชนกอย่างเกรี้ยวกราดพิมพ์เธอ พูดบ้าอะไรออกมาเธอโกหกท่านครับอย่าไป เชื่อผู้หญิงคนนี้นั่งลงผู้พิพากษาตบโต๊ะ เสียงดังปั้งจนทุกคนในห้องสะดุ้งที่นี่ คือศาลไม่ใช่ตลาดสดถ้าคุณส่งเสียงดังอีก แม้แต่คำเดียวผมจะสั่งให้เจ้าหน้าที่เชิญ คุณออกไปธีรพัฒน์จำก้องนั่งลงอย่างไม่พอใจ แต่ดวงตาของเขายังคงจ้องเขม็งไปที่พิมพ์วันที่ศาลอ่านคำพิพากษาฉันไม่ได้ยิ้มไม่ได้เยาะเย้ย ฉันแค่นั่งนิ่งๆฟังทุกคำอย่างสงบ ในวันที่เขาเสียบ้านเสียชื่อเสียงและเสียทุกอย่าง ฉันกลับได้ตัวเองคืนมา ฉันไม่ต้องตะโกนไม่ต้องด่าทอ เพราะกฎหมายพูดแทนฉันทุกอย่างแล้ว บทเรียนของเรื่องนี้ไม่ใช่การแก้แค้น แต่คือการเตือนว่า ผู้หญิงที่ถูกทรยศถ้าเธอเลือกยืนขึ้นอย่างมีสติ